ครับ สวัสดีครับช่างเต๋านะครับ ช่างแอร์โนหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนเคล็ดลับนะครับ การใช้รีโมท Eminent รุ่นใหม่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้ผมจะสอนอะไรนะครับ ครับก็นี่นะครับจะเป็นรีโมทของ Air Eminent แบบใหม่นะครับ เจนใหม่นะครับ แล้วมันมีปุ่มล็อกแบบนี้นะครับ เราก็จะกดองศากดอะไรไม่ได้สักอย่างนะครับ วิธีแก้ง่าย ๆนะครับ มันจะมีรูปบอกอยู่นะครับ ก็คือกดปุ่มเทอร์โบกับปุ่ม clean ค้างไว้พร้อมกันนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็กดตัวปุ่มล็อกก็หายไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดถ้าใช้ Eminent รุ่นใหม่แล้วเผลอปุ๊บกดไปโดนนะครับ ก็ปุ่มเทอร์โบกับปุ่ม clean ค้างไว้พร้อมกันสัก 5 วินะครับ ก็จะกลับมากดได้ปกตินะครับ ก็คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดชอบ หรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ